หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น กัมพูชาตอบกลับหนังสือแม่ทัพภาคที่หนึ่งเมินทำแผนอพยพคนกัมพูชาออกจากพื้นที่รุกล้ำจังหวัดสระแก้วภายใน เจ็ด ตุลาคมโดยอ้างให้รอผลการประชุม เจ บี ซี ภูมิภาคทหารที่ห้ากัมพูชาทำหนังสือตอบกลับพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งตอบข้อเรียกร้องให้ภูมิภาคทหารที่ห้ากัมพูชาจัดทำแผนอพยพชาวกัมพูชาในพื้นที่รอบบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วรวมสามพื้นที่และส่งมอบแผนอพยพให้กับกองทัพภาคที่หนึ่งภายในเจ็ดตุลาคมจึงยอมประชุม อาร์ บี ซี ที่จะมีขึ้นระหว่าง สิบถึงสิบสอง ตุลาคมที่กรุงปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยโดยในกรณีนี้ภูมิภาคที่ห้าชี้แจงจุดยืนคือหนึ่งข้อเสนอในการจัดการประชุม เจ บี ซี ระหว่างภูมิภาคที่ห้าและกองทัพภาคที่หนึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการมอบหมายภารกิจให้แก่คณะกรรมการ จี บี ซี ของทั้งสองประเทศรวมถึงสิ่งที่กำหนดไว้ในการประชุมวิสามัญครั้งที่หนึ่งของคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ เจ บี ซี ไทยกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกแปด สอง กรณีหมู่บ้านจกเจยและหมู่บ้านปลายจันทร์ซึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งเสนอว่าต้องดำเนินการให้เป็นไปตามข้อตกลงของการประชุม จี บี ซี ของทั้งสองประเทศเมื่อ สิบ กันยายนที่ผ่านมาโดยเฉพาะข้อ แปด ของรายงานการประชุมซึ่งมอบหมายให้ เจ บี ซี เป็นนกลไกที่มีอำนาจในการประชุมเพื่อหาข้อยุติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุม อาร์ บี ซี ในระดับภูมิภาคทหารที่มีหน้าที่เพียงการอำนวยความสะดวกที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่บรรเทาความตึงเครียดและแก้ปัญหาอย่างสันติแต่ไม่มีอำนาจในการกำหนดเกี่ยวกับเส้นแดน สาม ขอชี้แจงจากการสังเกตการในพื้นที่จริงได้แสดงให้เห็นและยืนยันค่อนข้างชัดเจนว่าในบางพื้นที่มีการยึดครองและแสวงผลประโยชน์โดยคนไทยภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาปัญหานี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความยากลำบากในการแก้ปัญหาชายแดนจึงจำเป็นต้องเคารพข้อตกลงและหลักการที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้สี่ ภูมิภาคทหารที่ห้าขอเคารพข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายไทยกัมพูชาได้ตกลงกันไว้ในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมากัมพูชาเน้นย้ำความจำเป็นในการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อกระบวนการหาทางออกอย่างสันติวิธีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลีกเลี่ยงกิจกรรมใดๆที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศระหว่างการพิจารณาของ เจ บี ซี ของทั้งสองประเทศกต.แจ้งประสานเมียนมาช่วย สิบหก คนไทยถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงไปกักขังที่เมียวดีแล้วอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนิกรเดชพลางกูลกล่าวถึงตามที่มีข่าวเรื่องภาคประชาสังคมยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลเพื่อขอให้ช่วยเหลือคนไทย สิบหก คนที่ถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงไปกักขังที่เมียวดีโดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายกระทรวงการต่างประเทศเร่งดำเนินการช่วยเหลือ โดยขอชี้แจงว่าตั้งแต่ ห้า ตุลาคม หกแปด รัฐมนตรีต่างประเทศได้สั่งการให้กรมการกงสุลประสานกับทางการสถานเอกอัครราชทูตในกรุงย่างกุ้งเพื่อช่วยเหลือคนไทย สิบหก คนที่ถูกล่อลวงไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ที่เมืองชเวโกโกเมียวดีฝั่งเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสำนักงานผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจณกรุงย่างกุ้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองกำลังนเรศวรในการประสานงานเพื่อรับตัวคนไทย สิบหก คนกลับประเทศอย่างปลอดภัยและเร็วที่สุดที่จุดผ่านแดนแม่สอดเมียวดีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทั้งนี้คนไทยทั้ง สิบหก คนได้รับการคัดกรองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติและเป็นผู้ที่เสียหายซึ่งจะได้รับการคุ้มครองเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป เปิดภาพ แปด คนร้ายบุกปล้นร้านทองกลางห้างดังสุไหงโกลกลอบวางวัตถุต้องสงสัยจุดหลบหนีวางตะปูเรือใบซ้ำเจ้าหน้าที่เร่งล่าตัวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคนร้าย แปด คนพร้อมอาวุธครบมือบุกปล้นร้านทองภายในห้างดังที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมีรายงานเบื้องต้นขณะที่เกิดเหตุนั้นมีประชาชนและพนักงานจำนวนมากอยู่ภายในห้างซึ่งก็สร้างความแตกตื่นและโกลาหลพอสมควรคนร้ายกวาดทองได้จำนวนหนึ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ยังพบว่าคนร้ายวางตะปูเรือใบวัตถุต้องสงสัยคล้ายถังแก๊สบริเวณจุดยูเทิร์นหน้าห้างถนนบ้านโต๊ะลือเบเพื่อสกัดกั้นการติดตามของเจ้าหน้าที่ด้วยแต่วงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้ายที่ก่อเหตุไว้ได้โดยพวกเขาใช้รถกระบะสีขาวเป็นยานพาหนะในการก่อเหตุและหลบหนีพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่าเหตุการณ์นี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทุกภาคส่วนติดตามการหลบหนีของกลุ่มคนร้ายแล้วเนื่องจากพบว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีการกระทำที่มีการวางแผนกันไว้ล่วงหน้า ตำรวจรอผู้เชี่ยวชาญชี้สาเหตุถนนทรุดหากเกิดจากความประมาทดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอย่างเด็ดขาดผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสยามบุญสมลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการรื้อถอนอาคารสามเสนหลังใหม่หลังคณะกรรมการมีมติให้รื้อถอนพร้อมเปิดเผยว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทยอยทำการรื้อถอนเริ่มจากปีกขวาของตัวอาคารและเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างซึ่งจะทำอย่างระมัดระวังป้องกันการถล่มซ้ำสิ่งที่กังวลตอนนี้คือการเลื่อนกำหนดคืนผิวจราจรออกไปไม่มีกำหนดเพราะเร็วๆนี้โรงเรียนใกล้เปิดเทอมแล้วการจราจรน่าจะติดขัดอย่างหนักแต่ก็จะวางแผนรองรับไว้ในส่วนของการดำเนินคดีกองบัญชาการตำรวจนครบาลตั้งคณะพนักงานสอบสวนตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุหลุมยุบซึ่งตอนนี้ทยอยเรียกสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งชาวบ้านข้าราชการตำรวจที่ได้รับผลกระทบผู้เชี่ยวชาญรวมๆแล้ว ยี่สิบ ปากตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้จึงยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาใครได้แต่ยืนยันถ้าตรวจสอบพบว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของผู้รับเหมาก็จะแจ้งความดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นทั้งทางอาญาและทางแพ่งขณะที่เมื่อคืนนี้หลังจากเสร็จภารกิจที่จังหวัดอุดรธานีภารกิจหัวใจติดปีกรับส่งหัวใจและไตผู้บริจาคช่วยชีวิตผู้ป่วยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบถนนยุบที่สามเสนอีกครั้งโดยนายกเดินทางมาคนเดียวเข้าพื้นที่กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ก็ขอให้ดำเนินงานให้เสร็จตามแผนตนพร้อมสนับสนุน ซึ่งนายกกล่าวระหว่างการลงตรวจพื้นที่ต้องทำให้แน่ใจว่าไม่มีความเสี่ยงใดๆเหลืออยู่และขอให้เร่งรื้อถอนและเสริมดินให้มั่นคงโดยเร็วที่สุดเพื่อให้พื้นที่นั้นกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกครั้ง